คุณผู้ชมคะเรายังอยู่กับงานสัมมนา Wealth Forum ลงทุนอย่างไรให้รวยนะคะ
ครับ
ฟังทางกระทรวงการคลังไปแล้ว ทีนี้มาดูอีกหนึ่งบริษัทที่เรียกได้ว่า
บริษัทที่ใหญ่ที่สุดในตลาดหุ้นครับ
นั่นก็คือปตท
ปตท
นะคะ
ใช่
สำหรับการสัมมนาในครั้งนี้นะคะทาง ซี เอฟ โอ ค่ะมาให้ข้อมูลโดยตรงเลยเป็นผู้ที่กุมเงินเลยว่าตกลงว่าจะเอาไปลงทุนในด้านไหนบ้างนะคะ
ครับ อืม
เราจะไปติดตามรายละเอียดกับคุณนินาอยู่ที่งาน Wealth Forum ที่ Grand Hyatt เอราวัณค่ะ เชิญค่ะ
เชิญครับ
ค่ะงาน Wealth Forum ลงทุนอย่างไรให้รวยนะคะ เรามาสู่ section นะคะ Corporate แล้วค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะได้กลุ่มปตทนะคะ ซึ่งถือว่ากลุ่มพลังงานอันดับหนึ่งของประเทศไทย จะมีการลงทุนอย่างไรบ้างในแต่ละบริษัทของเขาที่สำคัญนะคะ จะทำให้การเติบโตเป็นอย่างไร วันนี้นะคะบนเวทีค่ะ มีคุณพันนรินทร์มหาวงศ์ที่กุล ประธานเจ้าหน้าที่บริหารทางการเงินของบริษัทปตทจำกัดมหาชนอยู่บนเวทีแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยค่ะ
ไม่ได้มีแค่ตัวสถานีบริการกับตัว Amazon นะคะก็จะเห็นว่าธุรกิจของเขาเนี่ยก็ ตัว Retail หรือที่เรียกว่าสถานีบริการนะคะก็ โอ อาร์ ก็ Market Share อันดับหนึ่งนะคะ สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็มีสถานีบริการอยู่ประมาณ สองพัน แห่งนะคะ ตัว Commercial นะคะก็เป็นการที่ขายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัว ให้กับอุตสาหกรรมขายธุรกิจหล่อลื่นหล่อลื่นอยู่ข้างล่างนะคะแต่เป็นการขายเหมือนกับขายส่งนะคะให้กับ บริษัทต่างๆนะคะรวมถึงลูกค้าอุตสาหกรรมนะคะ ที่เรียกว่า บี ทู บี supply sales นะคะอันนี้ก็เป็นการขายให้กับลูกค้ามาตราเจ็ดคือเขารับเราแล้วเขาก็จะไปขายต่ออีกทีหนึ่งนะคะนอกจากนี้ก็มีในเรื่องของธุรกิจหล่อลื่นนะคะ เรื่องของ ตัวสถานีบริการนะคะในเรื่องของตัว non oil ก็จะเห็นว่าเรามีไม่ว่าจะเป็น เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะที่เราก็ไป ร่วมมือกับ partner ของเรานะคะก็มีสถานีมีร้านค้าอยู่ประมาณเกือบ สองพัน เหมือนกันก็ใกล้ๆกับจำนวนสถานีนะคะมีตัว Amazon นะคะจะเห็นว่า Amazon เนี่ยมีถึงประมาณ สามพัน กว่าแห่งนะคะก็แปลว่ามันมี Amazon ที่ขายนอกสถานีบริการด้วยนะคะซึ่งความต้องการนะคะในการเปิด ร้าน Amazon เนี่ยก็ยังมีอยู่นะคะตอนนี้เนี่ย สิ่งที่เราทำได้แล้วก็เปิดได้เนี่ยคือประมาณ ปีละสี่ร้อยกว่าตัวสี่ร้อยกว่าแห่งนะคะก็แปลว่าต่อวันเนี่ยเรามีการเปิด Amazon ใหม่เนี่ยประมาณสาขากว่าๆนะคะถามว่าเอ๊ะแล้วมันมีโอกาสไหมที่มันจะไปกินยอดขายกันเองนะคะจริงๆแล้วเนี่ยเรามองว่าการบริโภคกาแฟของคนไทยเนี่ยนะคะมันยังมีการเติบโตอีกค่อนข้างมากนะคะแล้วก็โดยเฉพาะเมื่อเทียบกับ ประเทศเพื่อนบ้านของเราซึ่งยอดบริโภคกาแฟของเขาเนี่ยสูงกว่ามากนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันน่าจะเป็นเรื่องของการขยาย การเติบโตของธุรกิจจากการที่มี demand มากขึ้นมีผู้บริโภคมากขึ้นนะคะนอกจากนี้เนี่ยเราก็มีในเรื่องของตัวให้บริการเรื่องของการเช่าสถานที่หรือเช่าพื้นที่นะคะในบริเวณสถานีบริการด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัว McDonald's เค เอฟ ซี นะคะแล้วเราก็มีการ ทำแฟรนไชส์นะคะไม่ว่าจะเป็นอย่างถ้าทุกท่านคุ้นเคยกันหน่อยก็เป็นเรื่องของ Texas Chicken อะไรอย่างนี้นะคะที่เราก็มีทำอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเวลาที่เข้าตลาดแล้วเนี่ยเราก็จะบอกว่าธุรกิจหลักของ โอ อาร์ เราก็จะมีตัวธุรกิจน้ำมันนะคะที่เรียกว่าเป็น oil business นะคะธุรกิจ non oil ก็คือที่มันไม่ใช่น้ำมันแล้วก็รวมถึงการไป ลงทุนในต่างประเทศด้วยเช่นกันนะคะส่วนใหญ่เราก็ยังเน้นอยู่ในประเทศเพื่อนบ้านของเรานะคะแล้วก็ยอดขาย Amazon ที่ประเทศเพื่อนบ้านก็ถือว่าประสบความสำเร็จค่อนข้างสูงมากนะคะ เมื่อกี้เรากล่าวถึงธุรกิจของกลุ่มปตท.มาทั้งหมดแล้วนะคะอันนี้ไม่ได้จะมาบอกเรื่องผลดำเนินงานว่าเป็นอย่างไรนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยแค่จะมาให้เห็นว่าเอ๊ะธุรกิจต่างๆของกลุ่มปตท.เนี่ย มันมันมีสัดส่วนเท่าไหร่นะคะในในตัวผลดำเนินงานของปตท.นะคะในเชิงของรายได้เนี่ยจะเห็นว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยรายได้ที่มาจากธุรกิจต่างๆมันไม่ได้ต่างกันเยอะมากสผ.เนี่ยรายได้ดูจะนิดเดียวด้วยซ้ำนะคะเพราะว่า ตัว trading เนี่ยอย่างที่เรียนไปอะค่ะยอด trading ของของกลุ่มเราเนี่ยประมาณ หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดห้า ล้านบาร์เรลต่อวันนะคะถ้ามาดูว่าการบริโภคน้ำมันในประเทศเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยล้านบาร์เรลต่อวันเท่ากับว่ายอด trading ของเราเนี่ยก็ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะคะของโลกเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนในเชิงของรายได้เนี่ยก็จะค่อนข้างมองเห็นแล้วมันก็จะค่อนข้างเยอะหน่อยนะคะก็คือประมาณ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะถ้าเป็นตัวธุรกิจแก๊สที่คุยกันก็ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะสผ.เนี่ยก็จะเล็กหน่อยนะคะ ห้าเปอร์เซ็นต์ เอ่อ พี เอ็น อาร์ ยี่สิบ กว่านะคะแล้วก็ โอ อาร์ เนี่ยพอเราแยกออกมาแล้วเนี่ยรวมถึงธุรกิจไฟฟ้าเนี่ยก็ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือ revenue นะคะแต่ว่า เวลาที่เราจะดูธุรกิจอะไรเนี่ยดูแค่รายได้ไม่ได้นะคะมันต้องดูที่ตัวกำไรด้วยเพราะว่าถ้ามีรายได้แต่ว่าไม่กำไรมันก็คงจะไม่ดีนะคะเอ่อเรามาดูที่ตัว EBITDA ที่เราต้องโชว์ตัว EBITDA ด้วยเนี่ยเพราะว่าโดยมาตรฐานของบัญชีเนี่ยถ้าเป็นบริษัทที่ถือว่าเราควบคุมได้เนี่ยเขาจะให้เราต้อง คอนโซล ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือที่เรียกว่า รวมมาเป็นบรรทัดต่อบรรทัดเลยนะคะเช่นเราต้องเอารายได้ของ ทุกบริษัทที่เรา control ได้เนี่ยเข้ามารวมอยู่ในรายได้ของปตท.ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยมาถึง EBITDA เนี่ยเรายังเอา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของทุกบริษัทใส่เข้ามานะคะก็จะเห็นว่าพอเป็น EBITDA ปุ๊บเนี่ยสผ.จะ contribute ใหญ่มากนะคะคือ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะเพราะว่าของสผ.เนี่ย เดี๋ยวเขาจะมาค่อนข้างจะมีภาระเยอะในส่วนของภาษีมากกว่านะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัว EBITDA ของเขาจะค่อนข้างสูงนะคะ จะเห็นว่าธุรกิจอื่นๆเนี่ยสัดส่วนจะเริ่มลดลงพอมาดูถึงตัว net income นะคะอันนี้ก็จะแล้วแต่แล้วว่าณปีนั้นๆเนี่ยในเชิงของตัวราคาผลกระทบด้านราคาด้านปริมาณขายเป็นยังไงนะคะอย่างในปี สองพันสิบเก้า หรือปีที่แล้วเนี่ยจะเห็นว่า สัดส่วนของสผ.เนี่ยก็ค่อนข้างสูง สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะใกล้ๆกับของปตท.นะคะแต่ปิโตรเคมีและการกลั่นเขาก็จะไม่ค่อยดีนะคะอย่างที่ได้เรียนไปว่าเจอในเรื่องของ trade war ค่าการกลั่นที่ไม่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ย contribution ของเขาก็จะลดลงมาเหลือประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็ตัวธุรกิจน้ำมันกับไฟฟ้าก็ค่อนข้างจะ stable เหมือนกันนะคะก็จะ contribute อยู่ที่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ อันนั้นคือ เรื่องในอดีตกับตัวธุรกิจนะคะทีนี้มาดูว่าแล้วแผนการลงทุนเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะของตัวปตท.เองเนี่ยเราบอกว่าแผนการลงทุนห้าปีข้างหน้าเนี่ยก็ประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ล้านบาทนะคะอันนี้เนี่ยเรายังรวมธุรกิจของ โอ อาร์ เนี่ยอยู่ในสีฟ้าๆใหญ่ๆด้วยนะคะเพราะว่าเขายังไม่ได้ ไอ พี โอ ออกไปแล้วก็เลยรวมแผนการลงทุนของเขาเข้ามาอยู่นะคะแต่ว่าถ้าเป็นธุรกิจอื่นที่ปตท.ทำเองจะเห็นว่าการลงทุนก็อยู่ในตัวธุรกิจท่อนะคะ แล้วก็ธุรกิจโรงแยกรวมถึง แอล เอ็น จี นะคะที่เป็นสีเขียวๆนะคะอย่างที่เรียนไป มาดูทั้งกลุ่มนะคะทั้งกลุ่มเนี่ยห้าปีข้างหน้าเนี่ยแผนการลงทุนของเราจะอยู่ที่ประมาณเกือบหนึ่งล้านล้านนะคะอันนี้ก็เป็นโอกาสในเรื่องของการเติบโตทางธุรกิจต่างๆแต่แน่นอนตอนนี้เราก็อยู่ในระหว่างการทบทวนแผนประจำปีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเลขตรงนี้เดี๋ยวเราจะประกาศในช่วงปลายปีอีกทีหนึ่งนะคะถามว่าเงินลงทุนเหล่านี้เนี่ยไปสร้างอะไรในกลุ่มของเราบ้างนะคะ ภาพนี้ก็จะให้เห็นว่าในบริษัทในกลุ่มของปตท.เนี่ยเราก็จะมีตัวโครงการหรือตัวโรงงานต่างๆที่เกิดขึ้นเป็นระยะระยะนะคะที่จะช่วยทำให้ตัวปริมาณขายส่งเสริมปริมาณขายให้เพิ่มขึ้นนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของ โครงการต่างๆในอนาคตนะคะ อันนี้จบภาพห้าปีที่นำเรียนไปนะคะทีนี้เราต้องมาดูแล้วว่าเอ๊ะแล้วระยะยาวที่เราคุยกันว่า น้ำมันกับก๊าซธรรมชาติเนี่ยคนจะใช้น้อยลงไหมหรือจะไม่ใช้เลยไหมนะคะอันนี้ก็ต้องแล้วแต่นะคะเพราะว่ามันก็มีสองทฤษฎีบางทฤษฎีบอกว่าต่อไปเนี่ยฟอสซิลจะไม่มีคนใช้เลยจะไปเป็นพวก renewable เป็นส่วนใหญ่มากนะคะแต่อีกทฤษฎีหนึ่งบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอก renewable เนี่ยถึงแม้ว่าต้นทุนมันจะ ต่ำลงแต่ว่าตัวฟอสซิลเองเนี่ยพอเวลาคนใช้น้อยลงราคามันก็ต่ำลงนะคะพอราคาต่ำลงคนก็หันกลับมาใช้อยู่ดีเพราะว่ามันเป็นเอ่อเป็นอะไรที่เติมได้ง่ายใช้ได้ง่ายง่ายกว่าตัว renewable นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าราคามันต่ำพอคนก็ยังใช้อยู่ดีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันแล้วแต่ว่าท่านเชื่อทฤษฎีไหนแต่ในฐานะของผู้ประกอบการเนี่ยเราคงจะไม่สามารถจะ ไป ทิ้งความเสี่ยงไว้กับเอ๊ะเราเชื่อทฤษฎีไหนแต่เราต้องเตรียมตัวทั้งสองทางนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มของปตท.เนี่ยเราต้องเตรียมตัวว่าถึงแม้เรายังคิดว่าฟอสซิลก็ยังเป็นพลังงานหลักนะคะของโลกเนี่ยแต่เราก็ไม่ได้ประมาทนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเตรียมตัวในเรื่องของตัวธุรกิจใหม่ๆนะคะรวมถึงตัว renewable ไว้ด้วยเช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่า ในระยะยาวเนี่ยเราเตรียมตัวยังไงนะคะเราจะเห็นว่าตัว upstream เนี่ยเรารู้ว่าน้ำมันเนี่ยคนคงใช้น้อยลงแน่ๆแต่ก๊าซธรรมชาติเนี่ยยังไงมันก็ยังเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอยู่นะคะโดยเฉพาะเมื่อเทียบกับน้ำมันกับถ่านหินแต่ว่าด้วยความที่มันใช้ได้ใช้ได้ง่ายนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเชื่อว่าก๊าซธรรมชาติเนี่ยจะเป็นตัว transition ระหว่างฟอสซิลไปสู่ตัว renewable ในระยะยาวนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรง upstream เนี่ยสผ.เขาก็จะไปเน้นว่า ปัจจุบันนี้เนี่ยการผลิตก๊าซธรรมชาติของเขาเนี่ยเมื่อเทียบกับน้ำมันเนี่ย เจ็ดสิบ สามสิบ เขาก็จะไปผลิตก๊าซธรรมชาติมากขึ้นแล้วก็ธุรกิจ แอล เอ็น จี ซึ่งมันเป็นการ ซื้อขายนะคะตัวก๊าซธรรมชาติในรูปของเหลวเนี่ยแน่นอนมันต้องเป็นอะไรที่ในระยะยาวก็น่าจะยังดีอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มปตท.ก็จะไปให้ความสำคัญกับตัวธุรกิจ แอล เอ็น จี ด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นที่เมื่อกี้ได้เรียนให้ฟังนะคะว่าเราก็มีตัว คลังที่สำหรับเก็บตัว แอล เอ็น จี อยู่เราก็จะใช้ประโยชน์จากตัวนี้เนี่ยในการทำให้ประเทศไทยเนี่ยเป็น แอล เอ็น จี Hub ของ ในภูมิภาคนี้ด้วยนะคะแล้วก็รวมถึงธุรกิจ Trading ของเราก็จะไปทำธุรกิจ Trading ในส่วนของ แอล เอ็น จี ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องที่เราก็จะรองรับนะคะสำหรับในอนาคตอันไกลนะคะมาถึงตัว Downstream นะคะเราก็บอกว่าเอ๊ะธุรกิจอย่างโรงกลั่นอย่างเงี้ย ถ้าคนไม่ใช้น้ำมันไม่แย่เหรอต้องปิดโรงกลั่นหรือเปล่านะคะอันนี้เราก็คิดว่าการเตรียมตัวเนี่ยยกตัวอย่างเช่นอย่างไทยออยล์ที่ตอนนี้เขาทำโครงการ ซี เอฟ พี นะคะ ถามว่าตัวนี้เนี่ยทำเพื่ออะไรเพื่อที่จะทำให้เขาเป็นโรงกลั่นที่มีประสิทธิภาพสูงมากๆนะคะเพราะฉะนั้นเราเชื่อว่าในระยะยาวเนี่ยพอเวลาที่คนใช้น้ำมันน้อยลงเนี่ย โรงกลั่นที่มีประสิทธิภาพที่สุดเท่านั้นที่จะอยู่ได้เพราะว่าโรงกลั่นที่ต้นทุนแพงๆเนี่ยเขาอยู่ไม่ได้หรอกถ้า จี อาร์ เอ็ม มันลดลงเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาต้องทำตัวเป็น last man standing ก็คือว่าใคร ต้นทุนสูงปิดไปฉันก็จะอยู่ต่อเพราะว่าฉันเนี่ยจะเป็นคนท้ายๆที่จะประสบปัญหาถ้าเวลาที่ จี อาร์ เอ็ม ไม่ดีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไทยออยล์เขาก็เตรียมตัวเขาในลักษณะนี้นะคะรวมถึงเขาก็พยายามที่จะดูว่า ตัวผลิตภัณฑ์ที่ออกมาจากตัวโรงกลั่นเนี่ยสามารถจะไปทำปิโตรเคมีได้ไหมนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ตัวไทยออยล์เขาก็ต้องเตรียมอนาคตของเขาด้วยเหมือนกันนะคะสำหรับตัว จี ซี ที่เขาทำตัวปิโตรเคมีนะคะก็จะเห็นว่าราคาปิโตรเคมีในตลาดโลกเนี่ยค่อนข้างผันผวนโดยที่มีจีนเนี่ยเป็นตัวแปรหลักเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็บอกว่าถ้าเขาจะไปทำธุรกิจที่ผลิตปิโตรเคมีพื้นฐานมากๆเนี่ยมันอาจจะไม่ไหวละนะคะถ้ามันเป็นตัว commodity นะคะหรือที่มันเป็นสินค้าทั่วๆไปเนี่ยมันทำให้ กำไรของเขาผันผวนมาก อย่ากระนั้นเลยนะคะ ตัว จี ซี เองเขาก็เตรียมตัวของเขาด้วยเหมือนกัน โดยที่เขาก็จะไปพยายามหาการลงทุนที่เรียกว่าเป็น specialties นะคะ หรือว่าเป็นปิโตรเคมีที่มีความพิเศษใช้เพื่อ งานเฉพาะที่มันมีความยากหรือมันต้องการ ปิโตรเคมีพิเศษพิเศษที่เรียกว่า specialty ซึ่งตรงนั้นเนี่ยราคามันจะแพงกว่านะคะ เพราะฉะนั้นก็จะได้ margin ที่สูงขึ้น กับอีกอันหนึ่งที่คนก็บอกว่าปิโตรเคมีเนี่ยทำให้เกิด ผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเต่าทะเลเรื่องของอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัว จี ซี เองเนี่ยเขาก็พยายามที่จะผันตัวไปด้วยเหมือนกันในการที่จะทำอะไรที่มันเป็น เป็น green petrochemical นะคะหรือว่าเป็น bio นะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราก็ต้องเตรียมการในการที่จะรับมือกับความเปลี่ยนแปลงในอนาคตในระยะยาวด้วยเช่นกันนะคะ มาถึงคอลัมน์ขวาสุดเลยเนี่ยก็เป็นตัวธุรกิจใหม่ๆนะคะที่เดี๋ยวเราจะเล่าให้ให้ฟังนะคะว่าเราเตรียมตัวสำหรับอะไรบ้างนะคะเพราะว่าเราคิดว่าถ้าเราอยู่ในธุรกิจ oil and gas และปิโตรเคมีเนี่ยเราเชื่อว่ามันก็ยังเป็นธุรกิจหลักของเราแหละยังเป็น core business แต่ว่าเราก็ต้องเตรียมสำหรับธุรกิจใหม่ๆด้วยนะคะ นี่ค่ะก็คือถามว่าตัวธุรกิจที่เรียกว่าเป็น new business ที่เรา วางแผนนะคะในการที่จะทำเนี่ย มีอะไรบ้างเราแบ่งเป็นสองฝั่งใหญ่ๆนะคะตัว new energy นะคะก็จะเห็นว่าเราให้ความสำคัญกับตัว renewable energy นะคะ ตอนนี้เนี่ยทุกอย่างเนี่ยเราก็ยังทำผ่านตัว จี พี เอส ซี นะคะ เป็นหลักนะคะแต่ว่าเราก็มองว่าตัว renewable เองเนี่ยในอนาคตเนี่ยก็สำคัญมากๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย กลุ่มปตทเองเนี่ยเราก็มี aspiration ว่าใน สิบ ปีข้างหน้าเนี่ยเราอยากจะลงทุนใน renewable เนี่ย ให้ได้ถึง แปด กิกะวัตต์นะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เป็น aspiration ของเรานะคะแล้วก็ในส่วนของตัวที่เราเรียกว่า conventional
ค่ะนี่เป็นมุมมองนะคะของทางด้านกลุ่มปตทนะคะกับการเติบโตที่จะเกิดขึ้นในปีหน้า ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในหุ้นที่ต้องบอกว่าอยู่ในพอร์ตการลงทุนของหลาย ๆ ท่านค่ะ แต่ว่า Wealth Forum ลงทุนอย่างไรให้รวยของกรุงเทพธุรกิจและฐานเศรษฐกิจยังไม่หมดแค่นี้นะคะ ยังมีอีกหลายเวทีค่ะในช่วงบ่ายนะคะไม่ว่าจะเป็นการลงทุนทางเลือกประกัน หรือว่าเป็นการลงทุนทางเลือกเรื่องของหุ้นกู้ หุ้นกู้ชั่วนิรันดร์รวมไปถึงนะคะ การติดดอยกองทุนร่วงแก้พอร์ตอย่างไร ดังนั้นใครที่สนใจอยากจะติดตามนะคะ ติดตามได้ผ่าน Facebook Live ของกรุงเทพธุรกิจและฐานเศรษฐกิจ ซึ่งเราจะมีการถ่ายทอดสดให้รับทราบกันด้วยนะคะ และนี่คืองานของ Wealth Forum ลงทุนอย่างไรให้รวยค่ะ